ฮุนเซนรับตำแหน่งใหม่ อัครเสนาธิการฝ่ายพลาธิการ รับประกันการส่งกำลังบำรุงกองทัพกัมพูชาเต็มรูปแบบ สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา และอดีตนายกรัฐมนตรีที่ครองตำแหน่งยาวนาน ได้ประกาศรับตำแหน่งใหม่ในกองทัพ ในฐานะอัครเสนาธิการฝ่ายพลาธิการอาวุโสสูงสุด โดยให้คำมั่นสัญญาที่จะดูแล และรับประกันการส่งกำลังบำรุงทุกรูปแบบให้กับกองกำลังติดอาวุธของกัมพูชาที่กำลังเผชิญหน้ากับศัตรู การประกาศดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่สมเด็จเดโชฮุนเซน ได้ตอบรับคำร้องขออย่างเป็นทางการ จากบรรดาผู้บัญชาการทหารระดับสูงของประเทศ นายเจียธีริศโฆษกวุฒิสภากัมพูชา ยืนยันต่อสื่อมวลชนว่า ตำแหน่งใหม่นี้มีขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพ และเป็นการแสดงถึงความไว้วางใจอย่างสูง ที่เหล่าผู้บัญชาการมีต่อสมเด็จเดโชฮุนเซน ในด้านยุทธศาสตร์และการจัดการทรัพยากร ในบทบาทใหม่นี้ สมเด็จเดโชฮุนเซน จะมีอำนาจในการสั่งการและประสานงานโดยตรง เพื่อให้แน่ใจว่าการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์ ซึ่งรวมถึงยุทโธปกรณ์ เสบียงอาหาร อาวุธ และสวัสดิภาพโดยรวมของกำลังพล จะถูกจัดส่งไปยังหน่วยต่างๆ ทั่วประเทศอย่างมีประสิทธิภาพและทันท่วงที โฆษกวุฒิสภากล่าวเสริมว่า ภารกิจใหม่นี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และความใส่ใจอย่างลึกซึ้งของสมเด็จเดโชฮุนเซน ต่อสวัสดิภาพของกองทัพ ถือเป็นการค้ำประกันทั้งด้านขวัญกำลังใจและด้านวัตถุ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่ง และศักยภาพในการรบของกองทัพกัมพูชาให้สูงยิ่งขึ้น ความเคลื่อนไหวครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงภายในกองทัพ และเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงความพร้อมของกัมพูชาในการปกป้องอธิปไตย และบูรณภาพแห่งดินแดนของตนต่อไป
กรุณากดติดตามบัญชีของ Thai News Post เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ และเรื่องจริงจากทั่วโลก ขอบคุณค่ะ